สตรีชาวพม่าวัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งอาจจะดูอ่อนเยาว์มากกว่าอายุจริงรายนี้ เป็นสตรีทรงอิทธิพลอันดับที่ หกสิบเอ็ด จากการจัดอันดับของนิตยสาร ฟอร์บส์ นางออง ซาน ซูจีเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกจากบทบาทเป็นผู้นำการต่อต้านรัฐบาลทหารของพม่าหรือ เอ็น แอล ดี ในฐานะประธานพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยแห่งชาติ และยังเป็นผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพย้อนกลับไปในอดีตนางออง ซาน ซูจีเป็นบุตรสาวคนเล็กของนายพลอองซาน ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งพม่ายุคใหม่ หากแต่บิดาถูกลอบสังหารเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากประเด็นทางการเมือง ซึ่งต่อมาครอบครัวของเธอต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ยังต่างประเทศ หลังจบการศึกษาและได้ทำงานในองค์การสหประชาชาติ นางออง ซาน ซูจีได้กลับมาบ้านเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก่อนที่จะเริ่มต้นเส้นทางทางการเมืองด้วยการจัดตั้งพรรค เอ็น แอล ดี จนนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งได้รับคะแนนชนะอย่างท่วมท้น แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเมืองที่เต็มไปด้วยขวากหนาม เนื่องจากถูกรัฐบาลออกคำสั่งกักบริเวณในบ้านพัก ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเวลากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีหลังจากได้รับอิสรภาพ นางออง ซาน ซูจีเดินหน้าเส้นทางทางการเมืองอย่างเต็มตัว โดยมีความตั้งใจลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี แต่ทว่าภายใต้รัฐธรรมนูญปัจจุบันของพม่าไม่ให้การรับรองผู้เข้าดำรงตำแหน่งเป็นบุคคลที่แต่งงานกับคนต่างด้าว ขณะที่นักวิชาการมองว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นผลกับออง ซาน ซูจี เนื่องจากเธอยังเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักอยู่เบื้องหลังได้ด้านชีวิตครอบครัวนางออง ซาน ซูจีสมรสกับดอกเตอร์ไมเคิล อริส นักวิชาการด้านทิเบตศึกษาชาวอังกฤษ ทั้งคู่มีบุตรด้วยกันสองคน และอัตชีวประวัติทั้งหมดเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Lady หรือผู้หญิงท้าอำนาจ ฉายในปี สองพันสิบเอ็ด และนำแสดงโดยมิเชลโย